ผักกะละมังนะเจ้า ดู เต็มหม้อแน่นอน ปอก็เอา ล้นนี่ โอ้โห ในพริกนี่ก็จะมีเม็ดผักป้อม จะไคร้ หอมขาว หอมแดง ข่านะเจ้า แล้วก็พริกเนาะ เกลือ กะปิเจ้า นี่สูตรของเปิ้นนะ แกงแคไก่หม้อๆ เนาะวันนี้นะ ดู โอ้โห
ใส่ลูกโดดไปตวย
ใส่ลูกโดดไปตวย โอ้ นี่กะ เหมาะเลย สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อี่แม่เปิ้นจะแกงแคไก่ใส่ผักกะละมังหลวงๆ เจ้า ก่อนจะไปรับชม เปื้อนๆ ก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นกำเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลยเจ้า ว่าเปิ้นจะเยียะจาใดเจ้า ผักกะละมังหลวง ดู มีสะปะสะเปะเจ้า ผักแกงแคเนาะ อันนี้จะเป๋นถั่วพู บ่าแขว้ง บ่าถั่ว ผักละ อันนี้เป๋นบ่าถั่วปี๋นะเจ้า แล้วก็อี่แม่เปิ้นใส่เอาก้าเม็ดมันมาเนาะ จะเป๋นอย่างอี้นี่ เพราะว่าถั่วแต๊ๆ เนี่ยมันจะเหนียวเนาะแม่เนาะ ตังเปลือกมันเปิ้นเลยใส่เอาเม็ดมันมากิ๋นอี้เจ้า ลำๆ เนาะ อันนี้ดอกฟักแก้วเจ้า มีสะปะเจ้าในนี่นะ อันนี้ใบอย่างนี้ ผักชีใบเลื่อยเนาะ อันนี้ก็หย่อนฟักแก้วกั๋นเนาะ มีหลายๆ อย่างเจ้า อันนี้นะ ผักหมู่นี้ก็เก็บลูกโต่งมา บ่ได้ซื้อเลยนะเจ้า ดู แก๋งนี่หม้อใหญ่ของเน่อนี่นะ ผักกะละมังหลวงเจ้า ดู นี่เจ้า ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึ่งเจ้า น้ำมันฮ้อนแล้วก็เอาหอมขาวมาลงเจียวก่อนเจ้า
นี่น้ำพริกเฮาตำแล้ว น้ำพริกแกง
นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็จะใส่พริกแก๋งตี้ตำแล้วลงมาเนาะ ในพริกนี่ก็จะมีเม็ดผักป้อม จะไคร้ หอมขาว หอมแดง ข่านะเจ้า แล้วก็พริกเนาะ เกลือ กะปิเจ้า นี่สูตรของเปิ้นนะ พอดีอี่แม่เปิ้นตำไว้เมื่อวานนะเจ้า ใส่ไก่ลงมาเลยเจ้านี่ โอ้ ไก่นี่ก็คั่วไว้เมื่อวานละ จริงๆ จะแป๋งตะวาแล้วนะเจ้า แก๋งนี่เนาะ แล้วก็เปลี่ยนเมนูเหีย ก็เลยได้เอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อน นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็เอาไก่มาคั่วหื้อมันเข้ากั๋นกับพริกก่อนนะเจ้า คั่วไก่มาสักกำก็เติมน้ำเลยเจ้านี่ นี่เจ้า ไก่เริ่มสุกแล้ว เฮาก็เอาผักลงเลยเจ้า นี่ ผักกะละมังนะเจ้า ดู เต็มหม้อแน่นอน ปอก็เอา ล้นนี่ โอ้โห
เดี๋ยวมันได้ยอบเดี๋ยว
เดี๋ยวผักมันจะยอบลงแหมนะเจ้า ดู ผักแกงแคนี่ต้องนักๆ อี้เจ้า มันจะลำเนาะ อันนี้ก็เก็บลูกตงลูกสวนมาหมดเจ้า กับในรั้วบ้านนี่เนาะ มีผักเผ็ดตวยหนา ใผใค่กิ๋นผักเผ็ดพ่องเจ้า ผักเผ็ดนี่ลำเน่อ มันเน็ดลิ้นดีเนาะ นี่นะ ดอก อุ้ย ผ่อหม้อแกงแคเฮาลอ แกงแคไก่เหมาะๆ เจ้า วันนี้นะ ดู นี่เจ้า เฮาจะปรุงเครื่องแล้วเจ้า ใส่ผงชูรสลงมาเจ้า ดู อุ้ย จะสุกแล้วนะ หอมสอดๆ เจ้า ตะกี้นี่ผักเต็มหม้อ หันก่อ บ่ากองยอบแล้วเหลือเกิ่งหม้อ <laughs> แกงแคไก่ลำๆ เจ้า วันนี้นะ โอ้ย มีลูกโดดเลย แกงแคต้องมีลูกโดดนะเจ้า อันมันลำเนาะ นี่ เดี๋ยวชิมดูก่อน เห็นไหม เดี๋ยวก่อน จางเกลือหน่อย จางเกลือหน่อย ใส่รสดีเจ้า อ๋อ ใส่เกลือ นี่ใส่เกลือลงไปหน่อย
พอแล้ว เรียบร้อย
นี่เจ้า เรียบร้อยละ ตักใส่ถ้วยละเน่อ จะกิ๋นละเจ้า ดู แกงแคไก่เหมาะๆ เนาะวันนี้นะ ดู โอ้โห
ใส่ลูกโดดไปตวย
ใส่ลูกโดดไปตวย ว้าว นี่กะ เหมาะเลย ดู เรียบร้อย ควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า แกงแคไก่ลำๆ เนาะนี่นะ ดู หน้าต๋าน่ากิ๋นขนาดเจ้าเปื้อนๆ แกงแคไก่สมุนไพรเยอะๆ เจ้า ดู เป๋นพืชผักสวนครัวตี้หาเก็บได้ต๋ามสวนต๋ามในรั้วบ้านเลยนะเจ้า วันนี้เนาะ นี่ ดู ผ่อลูกโดดแก่นบะเละบะเล่น ถ้าจะเผ็ดนะแกเน่อ มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อ